การจริง จากผู้ป่วย อัมพฤกษ์อัมพาต อี พี หนึ่ง สัญญาณเตือนก่อนป่วย โดยผมอาจารย์ลีสายไหม ครับคำที่กล่าวว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คำนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่จะมีสักกี่คนที่จะโชคดีนะครับ ที่ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ พูดถึงประสบการณ์ เป็นประสบการณ์ที่ผมไม่อยากเจอเลยท่านผู้ฟังนะครับ ไม่อยากเจอจริงๆ แต่เมื่อเจอแล้ว นะครับ แล้วก็ผ่านมันมาได้ ก็รู้สึกว่าเออเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่อยากให้เจอจริงๆ แต่ว่าท่านหลายๆท่านนะครับ อาจจะไม่รู้ ว่าตัวเองป่วยอยู่ เพราะโรคนี้นะครับ มันเกิดจากอาการทางสมอง นะครับ เช่นเส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดสมองแตกหรือว่าตันต่างๆ เพราะการจะเกิดโรคนี้ได้หลายๆคนไม่รู้ตัวนะครับ ไม่รู้ตัว เหมือนกับตัวผมนะครับ เมื่อตอนที่ผมออกจากงาน ในช่วงอายุประมาณ ห้าสิบห้า ปีนะครับ จากงานที่ทำมา สามสิบสาม ปี เมื่อออกจากงานแล้วนะครับ ผมก็มีเวลาว่างค่อนข้างมาก แต่ในช่วงนั้นผมก็ยังสูบบุหรี่ แล้วก็กินเบียร์บ้างเป็นบางครั้งนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องของการปกติของการดำเนินชีวิตนะครับ แต่เมื่อกลับมาอยู่บ้านนะครับ เวลาว่างก็มีมากขึ้น การสูบบุหรี่ก็มีมากก็สูบได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ รวมถึงการไปงานเลี้ยงต่างๆ วันหนึ่งนะครับ ผมได้ไปงานเลี้ยงกับเพื่อนที่ทำงาน นะครับ โดยก็มาสังสรรค์กันก็ไปนั่งเลี้ยงกับเขา เมื่อกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็รู้สึกว่ามีสัญญาณแปลกๆนะครับ มีสัญญาณแปลกๆ มีอาการวูบบ่อยๆ แล้วมีวันหนึ่งนะครับ ผมได้ไปที่ตลาดนัด ซึ่งอยู่ข้างบ้านผมไปประจำนะครับ ทุกวันเป็นตลาดนัดตอนเย็น ผมต้องไปซื้อกับข้าวทุกวันนะครับ วันนั้นนะครับ ผมไปที่ตลาดนัดโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ไป ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ระหว่างที่ผมเดินอยู่ในตลาดนัดนั้น ผมก็เดินผ่านร้านปลาเผา ผมตาผมก็มองไปปลาที่เขาเผานะครับ มีปลาหลายๆชนิด พอมองไปก็เห็นฟันไฟต่างๆนะครับ ที่มันคุ้มไปหมด พอผมมองไปรู้สึกตาลายไปหมดทุกฝั่งนะครับ แล้วก็ที่หน้าอกผมก็เสียงดังปึ๊ก นะครับ มีเสียงดังปึ๊กนะครับ อยู่ในหน้าอก ผมรู้สึกตกใจมากเลยนะครับ เพราะว่ามันแน่นหน้าอกทันที ผมก็มือจับที่หน้าอก รู้สึกว่าตัวเองจะล้ม แต่ก็ไม่ล้มนะครับ เหงื่อออกท่วมตัว ก็ถามตัวเองว่าเราเป็นอะไร เราเป็นอะไร นะครับ รู้สึกตกใจมาก ก็รีบซื้อกับข้าวนะครับ รีบซื้อกับข้าว แล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วยความรวดเร็ว เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะไม่อยากให้คนที่บ้านเขาไม่สบายใจนะครับ พอรุ่งเช้าขึ้นมาผมก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบีแคร์ ซึ่งผมใช้ประกันสังคมอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อไปถึงไปพบหมอนะครับ ผมได้เล่าอาการต่างๆ ให้หมอฟัง คุณหมอก็บอกว่า เออ มันเกิดจากอะไร หมอก็วัดความดัน นะครับ แล้วก็ วัดความดันชั่งน้ำหนักตามปกติ หมอก็บอกความดันขึ้นนิดหน่อยนะครับความดันขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ ทุกอย่างก็ปกติหมอบอกไหนลองมาบีบมือหมอดูที่ ว่ามีแรงบีบมือหมอได้เปล่า ผมก็บีบมือหมอได้ แล้วหมอก็บอกว่า เอาอย่างนั้นมางัดข้อแข่งกับหมอดีกว่า นะครับให้ผมงัดข้อกับหมอนะครับ ผมก็งัดนะครับพอผมงัดข้อกับหมอปรากฏว่าผมชนะหมอ หมอก็บอกโอ้ แรงยังดีมากอยู่นะเนี่ย คงไม่เป็นไรมากหรอกเอายาไปกินก่อนแล้วกันนะ ถ้ามีอะไร ค่อยมาหาหมออีกครั้งหนึ่ง ผมก็ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอนะครับก็ขอบคุณมากๆอย่างน้อยๆก็หาหมอแล้วก็สบายใจนะครับ หลังจากกลับหากลับจากหาหมอได้ประมาณไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็เป็นคนที่ชอบนอนดึกนะครับดูรายการทีวีตอนดึก มีอยู่คืนหนึ่งนะครับผมได้ดูรายการอัจฉริยะข้ามคืนในช่วงนั้นนะครับ คือก็จัดตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน ระหว่างที่รายการใกล้จะจบนะครับก็ก็มีทายปัญหา ให้ผู้ชมได้ทายปัญหาว่าแก้ปัญหาต่างๆยังไง ผมก็เลยเอาปากกามาเขียนปัญหานะครับเพราะผมก็ชอบทายชอบแก้ปัญหาเหมือนกัน ก็ปากกามาเขียนหนังสือปรากฏว่าที่ผมเขียนนะครับผมก็ตกใจเอ๊ะทำไมเราเขียนหนังสือ เขียนหนังสือผิดปกติหนังสือไม่เป็นตัวเลย ทำไมหนังสือมันโยไปเยอะมานะครับผมก็ตกใจเอ๊ะเป็นอะไร หรือว่าปากกามันไม่ดีนะครับหรือว่าปากกามันไม่ดี ผมก็เลยเอาปากกาเฟี้ยงทิ้งไปเลยนะครับรู้สึกเอาไม่เขียนก็ได้ปากกาแย่จังเลยทำไมเราเขียนไม่ติดเลยเขียนโยไปโยมา ก็ไม่มีอะไรผมก็เข้าอาบน้ำเข้านอนปกตินะครับ พอเข้ามานอนระหว่างที่ผมนอนท่านผู้ฟัง นะครับสมองผมมัน มันเหมือนกับสัญญาณมันช็อตไปเฉยๆนะฟังนะครับ มันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันกลับไปกลับมาอยู่สมองเหมือนกับสมองมันมันช็อต นะครับมันสมองไปผิดปกติมากอะ สมองมันแบบบอกไม่ถูกรู้สึกว่ามันคิดวนไปวนมาวกไปวนมาเหมือนกับในสมองมันผิดปกติมากๆผมก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคงจะ คงจะไม่เป็นอะไรมากมากเราดูทีวีเยอะหรือเปล่าหรือเราคิดอะไรเยอะหรือเปล่านะครับและที่ผมยอมรับจริงๆก็ผมก็มีอาการความเครียดค่อนข้างเยอะทีเดียว เพราะว่าก็คิดต่างคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเราจะทำอะไรต่อไปดีเราจะเริ่มต้นตรงไหนดีอะไรก็ยอมรับว่ามีความเครียดอยู่บ้าง ผมก็เข้านอนตอนปกตินะครับ เมื่อผมเข้านอนเมื่อฟังนะครับตอนแรกก็นอนไม่หลับผมก็เปิด เอ่อเข้าไปฟังรายการจอสอร้อยมั่ง นะครับเอ่อรถชนกันที่ไหนแล้วก็ฟังไปเรื่อยนะครับเอ่อฟังไปนอนไม่ค่อยหลับกับตีหนึ่งอะนะครับ แล้วก็ผมก็เผลอหลับไป พอหลับไปพอหลับไปตื่นขึ้นมาท่านฟังนะครับ ตอนเช้า ทุกวันผมก็ต้องอาบน้ำนะครับ เข้าห้องน้ำโกนหนวด อาบน้ำปกติ วันนั้นนะครับ ผมเข้าห้องตื่นเช้ามาผมไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะโกนหนวดตามปกติ เมื่อผมเข้าไปในห้องน้ำนะครับ ผมได้ส่องไปที่กระจกก็มองหน้าตัวเอง ก็รู้สึกว่าทำไมแปลกๆนะครับทำไมหน้าตาเราแปลกๆนี้ล่ะ ก็มองมาที่มุมปากเอ๊ะเห็นน้ำลาย น้ำลายมันไหลยืดขึ้นมาที่มุมปากนะครับ แล้วก็มองที่ปากอ้าว ทำไมปากเราเบี้ยวไปข้างนึงล่ะ มันเป็นอะไรนะครับ เพราะไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ผมก็เลยเดินออกจากห้องน้ำมาถามแฟน นะครับถามว่าเธอดูที่ฉันผิดปกติหรือเปล่า ปากฉันเบี้ยวหรือเปล่าเนี่ยดูที่แฟนเขาก็มองเขาบอกเออจริง จริงว่ะจริงว่ะปากเบี้ยวจริงๆนะเนี่ย มันผิดปกติเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวก็จะโทรเรียกลูกให้มารับผมไปโรงพยาบาล นะครับ หลังจากนั้นแฟนผมก็โทรศัพท์เรียกลูกนะครับ ผมก็เข้าไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวเพื่อจะไปโรงพยาบาล แล้วก็พอลูกมารับผมไปถึงโรงพยาบาลนะครับ ก็หลังจากนั้นไปเจอหมอถึงได้รู้ว่าตัวเองป่วยจริง นะครับ แต่เรื่องของการป่วยจริงผมจะเล่าใน อี พี ที่สองนะครับ ช่วงนี้ที่จะเล่าในเล่าเรื่องของสัญญาณเตือนก่อนป่วยก่อน นะครับ เดี๋ยวก็ติดตามต่อใน อี พี ที่สองนะครับ สวัสดีครับ